คุณใส่เหรอ ให้นั่งหลังเสาไปเลยเวลาแพนกล้องมันเห็น อ๋อเห็นเห็นไหม
เอามาเอาอันนี้ไปนู่นเลย มานั่งกับสมาธิเอาแมสออก เอาแมสออกนะแมสออก โอ้ยไอ้เหี้ยจะมีอาการแล้วเอาแมสออก เอาแมสออกมา จะออกก็ออกเลยมึงมึงถอดพระออกเลยไอ้เหี้ยกูไม่อยากเหยียบพระอะไรถอดเลย เด่นเหลือเกินเอาหัวมึง วันนี้คงจะได้ยืดเส้นยืดสาย หลังจากลงเสน่ห์มานานเอานี่ออกไป ค้างเหรอค้างเหรอมา มาอีก หลับตา ทำจิตเป็นสมาธิอิติปิโสภควายะมะราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขขังอริโตนะโมพุทธายะท้าวเวสสุวรรณโนจาตุมหาราชิกายะขะพันตอพัทธปุริโตเวสะพุสะพุทธังหลังพุทโธท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะอนิจจานิจจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสิกเลสิกเลอนะยันโตอนะยันโตกายะสังติกายะสังติอนิจจานิจจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสิกเลสิกเลอนะยันโตอนะยันโตกายนี่ข้าพเจ้าขอเปิดทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะไอ้วิญญาณคุณไสยมนต์ดำที่คงค้างออกมาออกมามึงออกมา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 มึงมึงไปอยู่เขาทำไมออกมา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 มึงสักขะทาวุธังเวสะภุสะเวสะภุสะเวสไปสักขะทาวุธังสักขะทาวุธัง สักขะทาวุธังเวสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะสักขะทาออกไปเลยมึงไอ้เหี้ยที่ค้างอยู่ในตัวมึงนะสัก ไปไม่ไป ไปไม่ไป สักขะทาวุธังออกไปสักขะทาวุธังสักขะทาวุธัง สักขะทาวุธังไปสักขะทาวุธังไปผีออกไปมึงมาอยู่งี้ได้ได้ไงเหรอสักขะทาวุธังหลุดไปเลย ไปเบาสักขะทาวุธังเวสะภุสะเวสะภุสะมาอยู่ร่างนี้ไม่ได้สักขะทาวุธังสักขะ จับจับจับมาช่วย สักขะทาวุธังสักขะทาวุธังจับจับสักขะทาวุธังจับต้นแขนสักขะทาวุธังสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะ สักขะทาวุธังจับใจดีไอ้เหี้ยผู้ชายมาจับดิไอ้สัตว์ชายมาคนนึงจับดีๆไอ้ชิบหายผู้หญิงจับอยู่ สักขะทาวุธังเวสะภุสะสักขะทาวุธังสักขะทาไป ออกไปมึงไอ้ค้าง ทาไปสักขะทาวุ สะภุสะเวสะภุสะสักขะทาวุ สักไปสักขะทาวุ สักขะทาวุธังเวสะภุสะสะภุไอ้มึงหลุดออกไปหลุดออกไป สะภุสะสักเอาเล่มใหญ่เล่มใหญ่ สักขะ โอ้ย โอ้โอ้จับมึงจับดีๆดิโอ้จับดีๆไอ้เหี้ยมาช่วยจับดิผู้ชายอะไอ้เหี้ยนั่งลงเหี้ยอะไรกันวะ หาย สักขะทาวุธังสักขะทาวุธังเวสะภุสะเวสะภุสะถือ
โอ้ยเจ็บ
สักขะทาวุธังเวสะภุสะสักขะทาวุธังสักขะทาวุธังไป
โอ้ ย โอ้ ย
ไปยอมไหมผีสักขะทาวุธังหลุดไปสักขะทาวุธังออกไปสักขะทาวุธังเวสะภุสะเวสะภุสะหลุดไป ไปนะโอมพระคุยพระพายพระสหายผู้ทรงฤทธิ์และศักดิ์สิทธิ์นะ
เอ้ยเอ้ย
จงพัดเอานะจงพัดเอานะเอาเอาเอามีดมาเอาเอามีดมาเอาเนี่ยอันนี้นะจงพัดเอานะดวงวิญญาณนะไอ้ดวงนี้นะจงพัดเอาคาถาของกูนี้นะคาถาของกูนี้นะ คาถาเวสะภุสะนะให้ไปให้
โอ้ยร้อนท้องโอ้ยร้อนร้อน
ออกไป นะคาถากูนี้นะ
เฮ้ยร้อนร้อนร้อน
ข้ามเขาข้ามน้ำข้ามทะเลข้ามภูเขานะข้ามไม้ข้ามถนนนะข้ามเมืองนะให้ไปถูกไอ้พ่อมดหมอผีนะให้มันอ่องอยู่ดังกบให้มันซบอยู่ดังเขียดให้มันเหยียดอยู่ดังงูด้วยเดชะพระมหาของกูนี้นะ
โอ้ย โอ้ย เจ็บ โอ้ย
โอมสวหะสวหายสักขะทาวุธัง
โอ้ย
สักขะทาวุธัง
โอ้ย
สักขะทาวุธัง
โอ้ย โอ้ย
สักขะทาวุธังเวสะภุสะ
โอ้ย โอ้ย
สะภุสะสักขะทาวุธังไปสักขะทาวุธัง
โอ้ยไปก็ได้วะ
สักขะ เออไป
กูเจ็บ
ไปหมอผีเออสักขะทาวุธังเวสะภุสะสะภุสะเวสะภุสะเวสปล่อย ปล่อยอย่าอย่าฝังทางออกไปอย่าอย่าอย่าออกไปเลยออกเลยของข้างไป ไป สักขะทาวุธัง บาริยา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  สักขะทาวุธัง อาวุ สักขะทาวุธัง อย่าฝังหัวมันหมูออก เป็นไงมึง
เออ
เบายัง
เบาค่ะแต่ร้อนท้องมากเลยค่ะ
ร้อนมากไหม
ร้อนร้อน
ร้อนดิมึงไม่มึงของมึงถอนไม่หมดอะไอ้เหี้ยมึงมึงคิดว่ามึงถอนหมดเหรอ ของแม่งค้างอยู่ในตัวมึงอะไว้นานไม่ดีด้วยรู้ป่ะ เป็นไงร้อนมาก
ร้อนค่ะ
เออเอา เดี๋ยวมาดูอาการอีกด้วยนะรู้ป่ะมันไปแล้วอะแต่มันจะกลับมาอะไรผมก็ไม่ได้ปิดนะ โดนอะไรมาวะ ใครทำใส่วะ
เขายาสั่งอะค่ะ
อย่าสั่งโอ้ยเหี้ยเอ้ย
ค่ะ
กินเข้าไป มัสมั่นเนื้อไม่โดนของอิสลามเหรอ อย่าอย่าสั่งทางใต้อ่ะ อ๋อมามาที่แดกน้ำล้างก่อนมานี่มาเข้ามาขึ้นมา โดนยาสั่งเหรอ
เอาจับจับจับพี่เขาลุกขึ้นเอา
ว่าแล้ว
โอ้ย โอ้ยเจ็บ
เจ็บไหมเจ็บสิมึงโดนเนี่ยชิบหาย
โอ้ย
คาถาวุธเชียวนะที่มึงโดนเนี่ยนะ ที่จองกันไว้เนี่ยจะอยู่ในมือท้าวเวสสุวรรณนะองค์ใหญ่ของกูที่กูสร้างไว้แต่องค์ใหญ่กว่ากูสร้างไว้แน่นอน โอ้ยหนักเว้ย เป็นไงมึง โอ้โหซีดซาดซีดซาด แรงแม่งไอ้เหี้ยอย่างกระยักชิบหายแรงเยอะชิบหายเลยกินให้หมดเลยนะกินเลยนะ แรงมันโคตรเยอะกินเลยกินเลยกินให้หมดเลย เป็นไงดูคุ้มไหม ยิ่งกว่าดูโรงหนังอีกไอ้พายดูของจริงเลย กูไม่มีไม่มีเมคไม่มีเฟกไอสัตว์คนเก่งอยู่ไหนก็เก่งจำไว้ ไม่ต้องแอบทำไอ้เหี้ยทำให้เห็นนี่แหละ มึงจับผิดกูให้ตามสบายเลยนะพวกมึงนะจับผิดดูว่ากูตอแหลกูตอแหลหรือเปล่า แล้วมึงไปสัมภาษณ์เอาไอ้เหี้ยมาจากไหนเนี่ยไปดูรถด้วยที่มาเนี่ย มึงไปเอามึงไปเอาถังมาถังหนึ่งแล้วกันไปอาบน้ำมนต์เนอะ ถังน้ำไป ร้อนดิมันอยู่มันแดกเข้าไปอะเออ อาบกินเข้าไปอาบเสร็จแล้วขี้เยี่ยวออกมาเลย เดี๋ยวแบบถ้าขี้เยี่ยวออกมาแล้วมันหลุดเบาเลย เดี๋ยวต่อไปใคร มามามา ยาสั่งออกแล้วออกมาแล้วยาสั่งเป็นไงล่ะแน่นอนไหมสำนักนี้ไอ้เหี้ยเห็นทันตา เดี๋ยวกูแป๊บนึงรอยาสั่งก่อน รอเคสยาสั่งก่อน เข้าไป ออกไปโทษนะกูขอใช้เท้านะ โทษนะออกมา ออกมานะออกมานะออกมาให้หมดนะนั่นแหละกูบอกแล้วกินน้ำมนต์กูเป็นไงล่ะ ออกมาออกมา เออน่ะแดกน้ำมนต์เข้าไปมันต้องโดนอย่างงี้ เป็นไงสำนักนี้เยอะไหมหัว ออกไป ลุกขึ้น หาเลย เออ ไป ไป ไปซะไปซะไปซะอีกฮะ อยู่แม่งตั้งนานอยู่มาหลายปีชิบหาย น้ำตาเล็ดน้ำตาลาด ไป
นู่นมีอยู่กัน
เฮ้ยเหนื่อยเว้ยกู
น้ำมนต์น้ำมนต์อยู่นี่นะถ้าพร้อมแล้วก็นู่นเลยห้องน้ำเลย
น้ำมนต์อาบเลยนะอ้วกออกมาแล้วทีนี้ก็อาบไปนะรู้ป่ะ ล่อน้ำ